พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หม่ามี้ฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีครับมาเจอกับเราสองคนแม่ลูกคู่หูคู่อะไร
วัสดีครับ
คู่ป่วนละกัน
มามีครับ
ในเก
มามีเคยเล่น
มอะไรครับ
Roblox เฮ้ย
วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นแบบอะไรกันครับ
อะไรนะ
ซูชิสายพานลำเลียง
ทำไมมามีเคยเล่นมามีมีซูชิ20แสดงว่าหนูต้องให้มี20เท่ามามี เพราะว่า
ไม่เคยเล่น
มามี ก็ทำไมมามีมีซูชิ 20อ่ะ
ไม่รู้อะเดินก็ได้มา อ่ะ วันนี้แบทแมนเขาพาหมามีมาร้านอาหารหรูเชียวร้านอะไรครับ
ซูชิครับ
แน่ไม่ใช่ซู
ชิ
ชิ
ซูซาริ
เอ้ามันมีร้านอื่นด้วยนะเนี่ย
รู้แล้วแต่ห
เข้าร้านอาหารไปยัง
นูจะ เฮ้ยจี
อ่ะแล้วแบทไปนั่งโต๊ะใครอ่ะ
ก็โต๊ะเขาเรียงอาหารสวยมากหนูอยากกินน่ะ
เราไปเปิดโต๊ะใหม่เลย
ไปชั้น2เนี่ย
มีชั้นสองด้วยเหรอครับ
เข้าร้านซูชิอ่ะ
ไหนไหนอะ
ตรงบันไดนี
อ๋อโอเคโอเค่ ขึ้นชั้นสองไปเลย
ชั้น
ร้านสวยมากเลย
มีชั้น3ด้วยไปชั้น3ดีกว่าหนูเป็นคนชอบกินข้าวเวลามีที่สูง
ชั้นสามใช่ไหม
ชั้น3อ้าวทำไมหนูเข้าได้อ่ะ อ้าวหนูเข้าไม่ได้อ่ะ
ไหน
เนี่ยชั้น3เข้าไม่ได้อ่ะอ๋อมันมีป้ายบอกว่า
นี่ไงเปิดแล้วเข้ามา
เขาให้เข้าร่วมกลุ่มก่อนเนี่ยมามีเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มเพื่อเข้าร่วมเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะต้องเข้าร่วมกลุ่ม
แล้วเราจะกดยังไงอ่ะ
กดเข้าร่วมกลุ่มเดี๋ยวเราไปกินซูชิที่ชั้น2ก็ได้อะ
ไปชั้นสองชั้นสามเดินเข้าไม่ขึ้นไม่เข้าไม่ได้ กลับมาชั้นสองกระโดดมาเลย
เนี่ยเราหยิบของได้ เนี่ยได้ซูชิ
แต่เรานั่งเป็นสายพานใช่ไหม
มีห้ามมาแย่งของหนูนะ อร่อย
อ๋อขอโทษนะคะมีคน นี่ไง วันนี้เรามากินก่อนแล้ววันหลังเนี่ยเราเป็นลูกค้าไปก่อน อ๋อถ้าเราเป็นพนักงานเราต้องเสีย Robux
มันวางจานยังไงอะ วางจานยังไงอะอ๋อวางอย่างนี้ นี่ไงกินเห็ด มามีซื้ออะไรมาต้องเยอะต้องแยะ
ทำยังไง นี่ไงอ่ะลูกกินเลย มามีมารู้นี่ข้าวโพดย่าง นี่คือซอสถั่วเหลืองและวาซาบิสำหรับคุณ
เอาหนูหลุดเก้าอี้
ขอให้มี ความสุข
ใครก็ไม่รู้หยิบ ซูชิมาให้แบท
พนักงานไง กิน
งั้นหนูกด ไอ พนักงานไม่ได้อยู่กับหนูแต่ว่าจานมาเฉยเลย
อ๋อกินไปแล้วนี่ งำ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  งำงำงำ
อันที่หนูกินเป็นบะหมี่มากเลยแต่สีไม่เหมือนกันนะ เหมือน
อะไร อ่านไม่ทันเลยไปละ
หนูแย่งอาหารคนอื่นนะ
งำ
ทำไมคนเขาชอบเอาซูชิอันเนี้ยมาให้แบบรสไข่เจียวระดับมือสอง เขาบอกอะไรอ่ะ
เขาไม่เก็บจาน
เอายังกินไม่เสร็จเลย อ๋อมันกินซอสลาซาบิได้บาลาซาบิ อ๋อแล้วมั้ง พอเราหยิบซูชิ โอ้โหจิ้มไม่ทันเราจิ้มมันจิ้มไม่ได้หรอ
อย่ามองทางนี้ดิมองทางเมื่อกี้
มามีเดี๋ยวหนูไปคีบตุ๊กตานะ
มีที่คีบตุ๊กตาด้วยเหรอี
ม เดี๋ยวหนูคีบตุ๊กตานะ
แล้วเราไม่ต้องจ่ายเงินเลยเหรอเราก็หนีไปเลย
ไม่วิธีการเล่นตุ๊กตาเราต้องมีอันนี้เป็น100ก่อน
ชั้นอะไร อะไร100
มันหัว
ซูชิเหรอ
ซูชิเอรูปซูชิ
ต้องมี100เหรอถึงจะคีบได้ ต้องมีถึง100ใช่ไหมงั้นนั่งกินต่อ
เฮ้ย
ได้ไหม
ดูกัน
อุ้ย
หนูไม่ได้ เสียตังค์ฟร
ทำไมีรีบกิน
มามีมี40แล้ว
ต้องได้100ก่อนใช่ไหมอ้าวแล้วบอกไม่เคยเล่นไง
ไม่ก็หนูบอกตั้งนานแล้วว่าหนูดู YouTube
อ๋อโอเค
ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเลยครับ
อ๋อมันกดสั่งเมนูได้
ตรงไหนครับ
ตรงนี้หนูซื้อของหวาน
เยอะไปเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
เพียบเลย หนูซื้อถั่วเขียวมากินด้วยอ่ะมันคืออะไรไม่รู้ แล้วหนูไม่ได้สั่งซูชิมาใครเอาซูชิมาให้อีกแล้วเนี่ย หนูสั่งของหวานมาเพียบเลย
คนข้างๆแบทเนี่ยเต็มโต๊ะเลย
เนี่ยโอ้โห
เราเอาเมนูออกมาจากตรงไหนนะ
ตรงทีวีอะ
ทีวีไหนอะ
อ้าว
มี75แล้ว ใช้100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยหนูวางปลาให้มันมีอะ
มันสามารถวางให้มีได้ด้วยเหรอแบทเอาของออกมาให้มีเยอะๆดิมามีเอาของออกมาไม่ได้เลย อ๋อมาแล้วก็วางนี้ ปะโถ ก็ไม่ได้
นั่งข้างๆมามีดีกว่าโต๊ะมันเต็ม
เราไม่กินก่อนละจะได้ซูชิถึง100โอ้ยมี100แล้วเดี๋ยวมีจะไปคีบตุ๊กตาบ้าง ข้างล่างมีที่คีบตุ๊กตาแล้วมีอะไรอีกครับ
มีเซเว่นให้ซื้อด้วยครับ
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปคีบตุ๊กตาแล้วก็
ไปเซเว่นกันนะ
ไปดูรอบๆกันดีกว่า
ไปเซเว่นก่อนนะ
ร้านซูชิมันมีอะไรเยอะๆแล้วแม่ไปดูมีคีบตุ๊กตาเร็ว มีได้ละ
ได้ตุ๊กตามาไหม
ไม่ใช่ลงมาดูมีคาบ <laughs> คีบตุ๊กตาเร็ว
ถ้าได้บอกหนู
คีบตุ๊กตาได้ไหม
การ์ตูนที่หนูดูอ่ะเขาคลิปตุ๊กตาแล้วเขาได้ตุ๊กตามาด้วยอ่ะ
อ่ะแบทมาดู แบทเร็วๆดิมีรอ
ก็ได้โอ้โหสาจะเก็บกิน พอหนูคีบหมามียังไม่ดูพอหนูหมามีคีบหนูก็ต้องดู
ดู
ก็เพราะว่าหนูต้องเอาตัวละครไปดูพอแต่ว่าหมามีต้องดูเครื่อง
เอาไปคีบแล้วนะ
ดู มาโอเค
กดตรงไหนอะ
กดตรงนี้เพื่อเลื่อน
อ๋อเลื่อน
ดูหมามีเลย
มองไม่เห็นนะ
หมามีมาคลิปตู้ที่มันเป็นตู้ลิงนี่นะ
หยุดแมทมองให้มีดิว่า ลงตัวตุ๊กตายัง
โอ้โหตรงนั้นตัวเพียบเลยตรงที่มันมีเล็งอยู่อะแต่ว่ามันมีไม่
มันมีเข้าไปดู
เหมือนว่ามันมีจะเล็งตัวเนี้ยตัวที่มันหัวทิ่ม
ตรงยังไง
กดอันนี้เพื่อหยิบ
ได้ไหม ดูดิดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย เอ้ย
ได้ไหม เฮ้ยได้
เอ้ย เย้ หยิบยังไงอะ เอาหยิบยังไงอะ
ขอโทษด้วยไม่ได้ตุ๊กตา
เออเมื่อกี้ได้ไม่ใช่หรอ
ไหนอะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้อะ
เออ
เอาเกมสิ
นี่ไงอยู่ในกระเป๋าเปล่านี่ไง
เอ้ ย เมียไหนขอดูหน่อย
แล้วทำยังไงเอาออกยังไงอะ
หนูอยากได้ตุ๊กตาแบบมามีหนูเดี๋ยวหนูขอกินซูชิก่อนนะ
แล้วทำไมตุ๊กตาไม่ออกมา
ก็เมื่อกี้มันมีถือแล้วไง
ไหนอะนั่นไหนอะ
ก็เมื่อกี้มันมีถือได้แล้ว
ไหน
มามีก็มั่วเลย
อ๋อนี่ได้ละ เย้ แมทอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองมามีห้ามกินนะหนู
ชั้นบนเหรอ อันนี้เอาตุ๊กตาไปให้ครับ
ถ้ามันให้กันได้มันให้กันได้หรอ
ไม่รู้ จะไปวางให้ข้างๆ โชคดีได้ตุ๊กตาด้วยแต่ในชีวิตจริงเคยได้ไหม
ไม่เค
ไม่เคยครับ
ย มามีมาดูให้หน่อย
ไหนนั่นมีกำลังอ้าวลงไปแล้วเหรอก็มีกำลังเดินขึ้นมาแบบ เดี๋ยวที่ใจเย็นๆเดี๋ยวไปช่วยส่ง ไหน ดูให้ ไหนอะ
เห็นนะ
ดูก่อน
หนูกดไปแล้วขอโทษด้วย ขอให้ได้
ขอได้ได้
ขอได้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 
ไหม เย้ ไปมายืน เอามา
ไหน
เอาไหนอะ
ทุกคนไม่เคยมา
นี่ไง
นี่ไง
มันไปได้ลิงเย
เย้
มา ถือกั้นคนละตัวออกไปนอกร้านกันดีกว่าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ไปเซเว่นกันนะ
อยู่ไหนอะ
หนูขอไปซื้อซูชิซาบากิ ทำไมหนูมีซูชิอยู่ศูนย์นะหนูต้องไปกินเพิ่ม
เก็บตุ๊กตาแล้วเหรอ
เดี๋ยวหนูไปกินเพิ่มก่อนนะ
เอ้ามันจะ
ก็ซูชิหนูเหลือศูนย์มันมีเหลือ20เอง แล้วไงต่อ
กินชั้นล่างเลย
เดี๋ยวเฮ้ย
ไปกินโต๊ะเดียวกัน
กินโต๊ะคนอื่นดีกว่าเฮ้ยหนูหยิบผิดอะ มันมีห้ามกินนะหนู ของมันมีเยอะกว่าหนูอีกหนูจะให้ ซูชิมันให้มันมีห้ามกินเพราะหนูจะเอาซูชิของหนูให้เท่ากันกับมามี อย่ากินหนู
กินจานเดียวกินจานเดียว ไม่อนุญาตให้กินเวรกรรมเขาไม่ให้มีกินไม่กินก็ได้
พูดเวรกรรมทำไมอะ
<laughs> ขอโทษครับ ทำไมแบทนั่งโต๊ะอื่นได้อันนี้ไงมีไปนั่งด้วย
ใครสั่งน้ำมา
กินได้นะกินไม่ได้
ให้ ไม่อยากกินข้าวอ่ะมีหนูเปลี่ยนโต๊ะดีกว่า เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอะไรนะ ที่อะไรนะเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ข้าวปั้น
ปั้น เนี่ยหนูเห็นข้าวปั้นผ่านโต๊ะหนูมาพอหนูหยิบปุ๊บพอหนูจะกิน กินไม่ได้อะ โอเคกินเสร็จแล้วไป ได้แล้วหม
อ่ะ
ี
ไปไหนครับ พาเพื่อนๆไปดู อ่ะลุกมาสิ
ก็เลย
บริเวณหน้าร้านดีกว่าว่ามีร้านอะไรบ้าง
หน้าร้านเป็นเมือง
มีร้านซูชิแบทแมนเข้ามาร้านนี้ร้านขายเสื้อผ้า
หนูไปเซเว่นก่อน
เอ๊ะ ดูดิว่าเข้ามาเปลี่ยนชุดได้ไหม
ไม่หนูไปเซเว่นก่อน เรียกเซเว่น แล้วไงแล้ว โอ้โหมีแต่ขนม20 บาทแต่เตรียมมา30 บาทออก
หนูเปลี่ยนชุดไม่เห็นได้
มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกพี่ก็
อ๋อนี่ไงซื้อได้แต่ต้องใช้ ซูชิเยอะมากเลย800ซูชิกินหนึ่งขวดจะได้100
มามีเซเว่นมีแต่ของใช้ของซื้อ
โอ้โหแค่พัดนี่ แค่พัดยังแพง กดออกไง
มันมีร้านไหน ร้านนี้แน่เลย
ร้านขายชุดกิโมโน
เดี๋ยวหนูไปตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย
ไปไหน
ไม่ได้ไปไม่ได้ ขอไปตรงนี้หน่อยนะ
เมื่อกี้เรา
เรามากินข้าวตรงนี้กัน
ไปว่ายน้ำเลยเหรอ ปิกนิกปิกนิก นั่งกับใครอะ
ใครไม่รู้
นั่งด้วยนะจ๊ะ อ้าวแล้วเขาเอาซูชิมาจากไหนอะ
เฮ้ยหนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วดูมีนั่งทับจาน
เมื่อกี้หนูวางจานทับมามี เพราะเมื่อกี้หนูจะวาง
อ้าวไอ้สีเหลืองๆมาจากไหนอะ
จานมามีก็มานั่ง ไม่รู้อยู่ดีๆมันขึ้นเอง พอหนูกินเค้กพอหนูกินของหวานมันก็ขึ้นมาเอง
อ่ะไปลุกต่อ กินเสร็จมาแย่งคนอื่นกินเฉย
ไป
เครื่องมีค้าง
นั่งเอ้ยนั่งกินตรงนี้ไม่ได้เสียดาย เมื่อกี้เสียดายมากเลย
มาดูซิมีร้านอะไรร้านอื่นนอกจากร้านชุดกิโมโนไหม
เนี่ยร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆเซเว่นอะ
นี่ร้านอะไรอะคะ ร้านอาหารเหมือนกันอ่ะ
ซื้ออาหารมาตรงนี้
เอา
ทำไมมันมีเยอะกว่าหนูอีก
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ไม่รู้หนูจะไปกินข้าว
อ๋อนี่ไงสั่งโอ้โห อาหารนี้ต้องใช้ Robux ซื้อ แพงมาก
แต่หนูมี Robux อยู่86เอง
ไม่เอาแต่งตัว
อ๋อมันมีตู้อันนี้ด้วย
ไหนครับมียังหาแบบไม่เจอเลย
เนี่ย
เอ้ยหมุนวงล้อได้ปะ
แต่หนูไม่หมุนเอาอย่างไงอ๋ออย่างนี้
หมุนได้ฟรีนะแบท
ฟรีเหรอ
ฟรี หนึ่งครั้ง
หนูก็นึกว่าไม่ฟรี
อ้าวมีได้เป็นร้อยได้190ซูชิแล้วเนี่ยแบท
จริงเหรอ
จริงมาหมุนดิ ไม่รู้หมุนได้กี่ครั้ง มันยังไม่หยุดเลย โอ้ไม่
เอาได้แล้ว
ทำไมมันไม่ได้อะ
หนูได้ตะเกียบอันใหม่
เก็บสวยไหมครับ
สีฟ้าค่ะสีฟ้าแรงลิ้นเลย
แบทกดอะไรมันถึงหยุดอะครับ
อยู่ดีๆก็หยุดดีเนี่ยหนูได้ตะเกียบตัวใหม่ เนี่ยสวยไหมเนี่ยหนูได้ตะเกียบอันใหม่
แล้วไม่จะทำยังไงให้มันออกอะครับอ๋อปิดกดปิด มันไม่ได้อะไรเลย
ของหนูได้ตะเกียบตัวใหม่
ไหนตะเกียบนี้
ตะเกียบนี้สีโบราณมากของ
โอ้โห <laughs> ตะเกียบแบทสวย16 นาทีแล้วนะ งั้นคลิปนี้เราจะจบไปแค่นี้ก่อนเป็น
อย่าพึ่ง
EP โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าอยากให้เล่นแมปอะไรเม้นมาได้เลยค่ะ ป่ะพูดมั้งดิ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์ บุย
บุยเจอกันค่ะ
บี ฮ่าฮ่า